โอ้ ยังเป็น ยังเป็นทุกคน <laughs> หนูหวาย หนูหวาย อ๋อ บ่มีเชือก แบบเชือกมันสั้นนะ เฮาก็เลยบ่ได้มัดนะ โอ้ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เกือบบ่ได้ทุกคนเลย นกกระทาดง ยิงไกลๆ นี่แหละ ป๊าดโธ่ บักใหญ่ทุกคนเลยนี่นะ พุ้นนะ โคตรพีเลยทุกคน งามเลยนะ สวัสดีทุกคน มื้อนี้กะพวกเฮามายามมากับหนูในยามเช้านะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพากันไปเลาะยามมากับหนูแล้วกะต่อนกไปนำทุกคนเลย ก็ไปติดตามนำกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ไปกับเฮาหลังแรก หลังแรกเรียบร้อย มัดไว้อย่ามันไป เบิ่งตัวใหญ่ส่ำเด้อ
ใหญ่ขนาดหัวจนขาด
หัวขาด ทับหางมันหัวขาดพี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่ ไป เข้ามาหายามเบิ่ง หลังที่สองเฮา มีแต่ฮู ใส่เลย ใส่ไว้แท้นี่ โอ้ นี่เด้ หากระถืกนะทุกคนนะ ตัวถึกอย่างดี หากระถืก มันๆ พี่น้อง กระแต กระแต โอ้ เกือบบ่ได้ทุกคนเลย นกกระทาดง ยิงไกลๆ นี่แหละ ป๊าดโธ่ บักใหญ่ทุกคนเลยนี่นะ พุ้นนะ โคตรพีเลยทุกคน งามเลยนะ นกกระทาดง แข้งมันจะเขียวนะ โอเคทุกคน มันๆ แล้ว สำหรับฮอบเช้านี่ อากาศเฮายังบ่ได้ยาม แต่เฮาต่อนกก่อน เดี๋ยวไปลองต่ออีกเลย จั่งไปลุ้นอากาศนำกันทุกคน มันๆ ตอนนี้ก็ย้ายมาต่อนกในจุดที่สองนะทุกคน ถ้าลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ มาต่อนกในจุดที่สองนี่เนาะ ถือว่าจุดนี้บ่ได้ทุกคนเลย แบตเบิด หลังนี่ใส่ในคอนเห็นทางมันแต่วานนี่นะ เด้ หักพดไม้ไว้ ใส่เลย ใส่ไว้นี่นี่ หาบ่เห็นอยู่เลยกลับเลย คนเลย นี่เขามีเสือกนี่ นี่ มีเสือกน้อยๆ นี่แหละ โอ้ บักเอฟเลย หนูหวายทุกคนเลย เก็บเลย หากะหมานโตหนึ่ง ป้าดโธ่ หางบักยาวเลยทุกคน หนูหวาย โอเค เดี๋ยวไปลุ้นอีกหลังใหม่
หนูแดง
หมานอยู่ได๋
ได้เรื่องอยู่
เด้ โอเคนะ นี่
คักๆ
เฮาหนูหวาย เพิ่นแบบแบ่งกันใส่นะ
หนูท้องขาวโตนี้
โอเค ไป เดี๋ยวยังอีกสองหลัง ทุกคน ใส่ไว้ในนี้หลังหนึ่งนะ มาลุ้น มาลุ้น กับกะบ่เห็นบาดนี้ เฮ้ย หลังนี้บ่มีเชือก หลังนี้บ่มีเชือก เฮ้ย โอ้ ยังเป็น ยังเป็นทุกคน <laughs> หนูหวาย หนูหวาย อ๋อ บ่มีเชือก แบบเชือกมันสั้นนะ เฮาก็เลยบ่ได้มัดนะ โอ้ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว นี่ โอ้ โตใหญ่ โตใหญ่ คนได้โตใหญ่ ขาวๆกันเลยกับโตกี้นี่ โอ้ ยังเป็น เดี๋ยวไปให้เบิ่งอยู่แคมป์ทุกคนเด้ ย่างออกแต่ดงก่อน
เสียงครับผม
ทุกคนเด้ เฮามาฮอดแคมป์แล้ว เดี๋ยวเฮาจะเอาออกมารวมๆเบิ่งว่าให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนะ ว่าผลงานเฮามื้อนี้ได้เท่าใด อันนี้นกที่เฮาต่อกี้นี่แหละทุกคนเอ้ย ใหญ่นะทุกคน โอ้ กำบ่หุมนะ กำบ่หุมเลย
โอ้ย มาเข้าก็ได้นะ
เป็นพระเอกเลยแหละหมอนี่ หมอนกนี่ ถือว่าได้แต่โตใหญ่
หนูแดงถือว่าใหญ่ส่ำนะ
ใหญ่แล้ว ปิดกล้อง นี่ทุกคน หลังจากที่แกะมาแล้ว แกะออกจากกับแล้วนะ หนู อันนี้โตผู้ อันนี้โตแม่ ถือว่าใหญ่แล้ว อันนี้เป็นหนูรุ่นเดียวกันนะ หางนี่ยาวเกือบส่ำกันหมดแล้วนะ
แฮงใหญ่แฮงยาวเนาะ
หนูหวายนี่ก็โตมันก็จะยาวนะ แล้วก็หางนี่ก็จะยาว ยาวกว่าหนูทั่วไป นี่ อันนี้นกกระทาดงที่เฮาต่อมากี้นี่นะ ถือว่าลองได้เบิ่งแล้วนะทุกคน ใหญ่นกอันนี้ ผู้ใดบ่เคยได้ก็ลองได้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ
<laughs> ลองได้
ลองได้เบิ่งจั่งฮู้ว่ามันใหญ่ เดี๋ยวถ้าทีมงานเฮาอีกว่าเพิ่นสิได้หยังนะ ได้ยินเสียงปืนเพิ่นยิงอยู่บ้านหนึ่งเมื่อกี้นี่ กะถ้าลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิได้หยังมา โอเค
มากินตอนแลง
ทุกคนเลย เดี๋ยวขอพักผ่อนจักหน่อย เดี๋ยวเฮาจะไปต่อนกอีก รอถ้าทีมงานเฮามานะว่า ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หยังมา เดี๋ยวรอถ้าเพิ่นจักหน่อยนะ นี่ทุกคน ทีมงานเฮาเพิ่นได้ตัวหนึ่งนะ นกอันนี้ ตัวนี้ฮะ ตัวเฮาได้หั่น อันนี้ ตัวนี้ตัวเพิ่นได้ ถือว่าใหญ่เกือบส่ำกันนะ ยังน้อยหนึ่งส่ำ ยังน้อยหนึ่ง ใหญ่คือกันทุกคนเลย หมานๆ ละ อันนี้ก็หนูตัวเมื่อคืนนี้นะ กับนกเขา เดี๋ยวย้ายบ่อนพักอีกก่อนทุกคนเลย เพราะว่าบ่อนนี้บ่มีน้ำนะ เดี๋ยวเราจะไปหาบ่อนน้ำพุ้นแหละทุกคน ไปหากินข้าวอยู่พุ้น